ยังมีความสุข
สวัสดีครับพี่น้องครับ พ่อใหญ่แปลกพาเลาะครับ บ่ได้ลงคลิปหลายมื้อครับ พอดีย่างผ่านมาพ้อหลวงพ่อครับ เพิ่นมาแต่ไสบุ พระธุดงค์มา เพิ่นคือหิวข้าวหิวน้ำครับ เอามาถวายเพิ่นแน่ เอาถวายเพิ่นได้แม่ค้าเด้อ เพิ่นคือสิจะได้บุญอยู่ดอก โอ้ย นะ ซอยสิได้ไปจูง ซอยสิบวชจูงได้ มาไสเนาะ ยาคูเอ้ย มาไสยาคู ยาคูมาไสครับ อันสันต้มไก่ต้มเป็ดอะไรสิเฮ็ดให้ดอก บ่หยอกซื่อพี่น้องเอ้ย อันนี้สามเณรน้อยบวชจูง วันว่ามันพระมากับหมาเนี่ยเป็นปอบเด้ เห็นลงข่าวเห็นบ่ เอา เจ้าขายไอติมนั่น เจ้าคือบ่แก้ขายมัน เจ้ามาแบบใดนี่ เด้ มันเป็น แต่เขาเอามาให้แบบนี้ได้ติ โอ้ นึกว่ามันแก้ขายคือยังไง โอ้ แม่ค้าครับ
แก้ขายครับ ไว้แล้วเนี่ย เอาใส่เนี่ย เอาใส่อันไหนขาย
ขอบคุณครับ ชิมมาไงเราเจิมเนี่ย กันนิมนต์ นิมนต์พระมาสององค์ โอ้ย นิมนต์เณรมาสององค์ มาเจิมให้แล้วครับ คือสิขายดี ขายต้มขายดีแต่บุญ เจิมไอติมครับ
มาแล้วเด้เนี่ย พยาบาลก็อยู่นี่ตัว
ไผเนี่ย
เอาก็ลูกพี่สั่งมา
อ้าว กำลังแต่งตัว หัวหน้าครับ กำลังแต่งตัว
เอาไปคือบ่เห็น
ก็เป็ดอยู่ในหั่นน่ะ เป็ดเราบอกว่าเป็ดอยู่พญาดับ
เริ่มก้าวหน้าเด้อ
สัพพีติโยวิวัชชันตุ สัพพะโรโค แม่ค้าเพิ่นขายไอติมไหม บัดนี้มันมีพระเณรมาใส่บัว เพิ่นโดดธุดงค์มา ก็เลยถวายให้เพิ่นเปิดร้านไหม
นั่งซาเล้งนี่บ่ ไปส่งแค่ข้าวได้เปลี่ยน
ส่งไปส่งวัดเด้อ ไปวัดเพื่อไปงาน
พ่อใหญ่เหลิม เอ้ย พ่อใหญ่ฐานเอาไปส่งเณรนู่น
เปลี่ยนดอก เดี๋ยวสิพา
เดี๋ยว พ่อใหญ่บ้านนี่ไปส่งจะปาก เดี๋ยวสิพาซิ่งไป จะพาไป
ตายท่านแล้ว
ธุดงค์มาแท้ๆ นี่ไม่ขี่รถมา
อ่ะ เดี๋ยวพี่น้องไปส่งเณรก่อน บัดโธ่
บ่เคยขี่
เดี๋ยวสิไปส่งเณรก่อนเด้อ ส่งหลวงพ่อเพิ่นกัน
โอ้ย บ่มีกุญแจสิไปได้เลย
เด้อ โอ้ยเนาะ แบบไปแบบ เดี๋ยวกันเด้อ นิมนต์กันเด้อ จวนหน่อยเอ้ย ไอ้ยาคู เดี๋ยวสิเอาเบนซ์ไปส่ง
หมาหมู
เอาขามา เอาขามา บ่ไงเห็นว่า
แต่ว่าบ่มีเบรกเด้อ บ่มีเบรกเด้อเนี่ย
นิมนต์ นิมนต์ นั่งทับฮอยหมา
ลงได้หลายหม่องอยู่ จากนี้ไปเป็นลงได้หลายหม่องอยู่
เออ
เรียกเอา
นิมนต์นั่งทับฮอยหมาแล้ว
ฮะ
เอาเสียหน่อยเด้อนะ
ไป ขึ้น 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 ไป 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 เดี๋ยวสิไปนั่น ไป เว้ย เลี้ยงในว่าเมียบ่มี คือเจิมกันแล้ว
เขามาอยู่เฮียนแล้ว
เจิมแล้ว เจิมกันตั้งหมื่นพุ่น สองจักอาทิตย์ก่อนพุ่นน่ะ
ตั้งท่าคือ
ทำพิธีแล้วก็สิสึกตัว
ใส่ชุดเป็นด่ากาว่าให้
มาปิดแน่วะ ปิดไป
ใส่ชุดอีตาบ่เหรอ ได้เนาะ
ได้
ใส่ผ้าเหลืองแล้วก็ใส่ชุด
ได้ ได้ ใส่อันใดก็ได้
ว่าสิให้จักปีหนึ่งบ่ถึงเดี๋ยวเนาะ เตรียมก่อน
ให้เสียงกลาง สนั่นกัน แซ่บบ่เนี่ย
แซ่บอยู่ แล้วเขาปรุงมาเบิดแล้วเนาะ สิไปเฮ็ดหยังได้เนาะ
มันเป็นแซ่บบ่เลย
เอาไป
บริษัทอะไรอยู่เนี่ย
ที่หมีแพนด้า
นะ หมีแพนด้า หมีแพนด้า เอาหมีแพนด้า แม่ค้าเพิ่นเปิดร้านใหม่พี่น้อง เพิ่นเอาจิ้มให้ จิ้มเพิ่นนะ เพิ่นนะ เบิ่งหน้าแม่ค้ารส หวานเจี๊ยบ เพิ่นก็สิคาราวะเอาเด้อ มื้อนี้ภารกิจก็คือเก่าพี่น้องเอ้ย มาเป็นพิธีกรให้งานศพเพิ่น เป็นได้ทุกอย่างครับ เฮ็ดพิธีกรให้พี่น้องเพิ่นกัน
เอามาก่อน แม่ แม่
โอ้ย เอาไปใส่